วันนี้จะพาไปคุยกับหมอดินอาสาอำเภอเมืองพะเยา คุณจำนงค์ นาคประดับ ไปฟังแนวคิดการเริ่มต้นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน และเกษตรอินทรีย์ เพื่อความปลอดภัยแก่ตนเองและครอบครัว
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่จำนงค์นาคประดับ ซึ่งเป็นหมอดินอำเภอเมืองพะเยานะครับ ก็วันนี้ก็คงจะได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์
อืม ครับ
นะครับ อยากถามคำถามแรกคือจอกับปอเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมถึงตั้งชื่อสวนว่าจอกับปอครับ
อืม สวนจกป ที่เราตั้งชื่อมันเนี่ย มันมีด้วยกันอยู่2นัยยะด้วยกัน ก็คือว่าเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย คือครอบครัวเราเองต้องมีส่วนร่วม ต้องยอมรับกับเราให้ได้ว่าเราทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งเราเลิกใช้เคมีเด็ดขาดนะ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าครอบครัวเราไม่เห็นด้วย
ครับ
ทำอินทรีย์ไม่ได้เลย
อืม
จอกับปอนัยยะที่หนึ่งก็คือใช้ระบบครอบครัวมาเป็นตัวนำเนาะทำ
อืมจอนี่คือย่อมาจาก
จอก็จำนงเลย
จำนง แล้วกะนี่คือกับ
กับ ใช่
แล้วปอ
ปอก็คือแม่บ้านผมชื่อจันเปง
อ๋อก็คือจอกับปอ
อ่า อ่าฮะ
เปงพี่เปง
พี่เปง
<laughs>
<laughs> จำนงกับพี่เปง
คือครอบครัวมาร่วมกันทำสวนนี้ก่อนหน้านี้พี่ทำงานอะไรครับ
ใช่ร่วมกัน คือผมเมื่อก่อนก็เป็นมนุษย์เงินเดือน อยู่ในกรุงเทพเนาะอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่หนุ่มมาเลยไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ช่วงปี 40 ฟองสบู่มันแตก ผมก็ทำงานเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์เหมือนกัน
อืม
ผมทำงาน
อืม เป็นสื่อมวลชน
ไม่สื่อมวลชนผมอยู่ Production House Production House ก็คือรับ
อ๋อ อืม
ทำสารคดีบ้างทำ music บ้างถ่ายละครบ้างอะไรพวกนี้แล้วก็ผมสุดท้ายก็มาทำเป็นพนักงาน editor พนักงานตัดต่อ
อืม
10 กว่าปี
ครับ
แล้วฟองสบู่มันแตกปี 40 ต้มยำกุ้งเนาะ
อืม ครับ
ผลกระทบกับสื่อมวลชนมากที่สุดผลกระทบกับเรื่องของแนวทางกับงานที่เราทำ
อืม
ก็จับพลัดจับผลูทำยังไงดีเนาะก็เลยกลับมาตั้งหลักที่พะเยาเมื่อปี 40 ก่อน
อืม
40
กลับมาบ้านตอนปี40
40 40 ก็คือแฟนผมแม่บ้านผมก็กลับมาอยู่พะเยาละ
ครับ
ผมให้แม่บ้านมาอยู่พะเยา แล้วก็พอมาปี 40 เสร็จปั๊บมาตั้งหลักลองมันทำไม่เป็นน่ะไม่เคยทำกันเกษตรใช่
อืมเกษตรแล้วยิ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยนะ
ใช่ใช่เอาแค่เกษตรก่อนเพราะเราไม่เคยทำเลย
อืม ครับ ครับ
<laughs> พอมาปั๊บมาปี 40มันหาแนวทางที่เราจะทำไม่ได้เพราะอาชีพเรามันไม่ได้เกี่ยวทางนี้ไปสมัครตามช่องต่างๆช่อง 11 ช่อง 7 ช่องส่วนภูมิภาค
อืม
ก็คือเราอายุเยอะแล้ว
ครับ
เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยน ก็เลยเอาถ้างั้นแม่บ้านผมก็เลยว่าลองทำเกษตรกันดูไหม เขาอบรมที่ไหนผมก็ลองติดก็เข้าไปผู้ใหญ่อบรมที่ไหนบอืกผมด้วยนะผม
อ ม อืม
อยากทดลองทำการเกษตรอยู่ ตอมเชื่อไหมครับว่าพอทำการเกษตร มันรู้สึก ตัวเราแล้วล่ะเราชอบละ
คือ
มันมีเสน่ห์
พอลงไปทำแล้ว
ใช่
รู้สึกว่ามันใช่
ใช่ใช่
เป็นสิ่งที่เราชอบแต่เราไม่รู้ตัวเองว่าเราชอบมาก่อน
เพราะเราไม่เคยทำเราไม่เคยทำ
เออ
พอทำปั๊บ จุดแรกที่เราทำนี่ก็ด้วยสาเหตุที่ว่าที่เราปลูกผักก็ด้วยสาเหตุเราซื้อผักจากตลาดมา
อ๋อ
แล้วเรามาทำกิน เอายกตัวอย่างเลยอย่างเช่นชัดที่สุดแล้วก็เปลี่ยนใจทันทีเลยก็คือซื้อกะหล่ำดอกอะกะหล่ำดอกขาวๆนะ
ครับครับ
กะหล่ำดอกแช่น้ำเกลือ ต่างๆนานาแล้วผัดซั่วลงไป กินยามันบึ๊บออกมาเลยอะ
อืม
ตั้งแต่นั้นเราก็ตั้งใจว่าปลูกผักกินเองดีกว่า
อ๋อ
ปลูกผักกินเองแล้วก็โชคดีได้มาเป็น ทาง สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาเราเนี่ยก็มาเห็นว่าเราสนใจ
อืม
ก็เลยว่าเชิญเราไปช่วยงานเป็นอาสา
อืม
ก็คือหมอดินอาสา
ครับครับ
เขาก็มาช่วยสอนเราเรื่องของการทำปุ๋ยสอนเราในเรื่องของ การตรวจดินทำยังไงเนาะเพราะว่าเกษตรกรเราส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยได้คิดเอง เอาคือให้คนอื่นคิดแล้วผมก็เหมือนกับโชคดีเหมือนกันเนาะที่เราไม่ได้โตมากับเกษตรโดยตรงก็คือ
อืม
สมองก็ยังโล่งอยู่
อืม
เพราะว่าข้อมูลที่เราเอามาปั๊บเนี่ย เราเอามาผนวกกับการที่เราไปดูงานสถานที่ต่างๆ
อืม
ผมมองอย่างนี้ครับว่า เราไปดูงานที่อื่นเนี่ย มันคนละพื้นที่มันคนละบริบทกันของเรามันเป็น
อืม ไม่ว่าจะเป็นอากาศไม่ว่าจะเป็นดิน
ภาคเหนือ ใช่ใช่
มันต่างกันเนาะแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
ใช่ต่างกันใช่ใช่ไปดูงานจันทบุรีไปดูงานเพชรบุรีถูกไหมครับ
ครับครับ
อากาศมันต่างกัน
อืม
เราก็จิบข้อดีของเขาแล้วมาประยุกต์กับของเราแล้วจับมาเป็นในเรื่อง
อ๋อ
ข้อมูลใหม่ๆของเราแล้วทดลอง อย่างผมเองเนี่ยผมก็คือว่าปลูก ผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะต้องทดลองดูก่อน
อืม
ไม่ใช่ทำทั้งผืนเพราะฉะนั้นเราจับหลักแรกก็คือว่าเรามีพี่เลี้ยงแล้วก็คือพัฒนาที่ดินพะเยา
อ๋อ
เราก็มีห้องแลบอยู่ที่จังหวัดน่าน
ครับ
มันอยู่ที่เขตจังหวัดน่านผมก็ส่งตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ก่อน
ตัวอย่างดินที่ในพื้นที่ของพี่จำนงเนี่ย
ในพื้นที่ที่เราจะปลูกใช่
อ๋อ
สมมุติว่าผมจะปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกผักล้มลุกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเอาดินตรงนั้นแล้วก็แจ้งความจำนงไปที่ในตัวอย่างดินว่าเราจะปลูก
ครับ อะไร
อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงปั๊บ
อืม เขาจะบอกเลยว่า
เขาจะบอกมาเลย
เหมาะไม่เหมาะ
ใช่
ถ้าไม่เหมาะเขาจะบอกไม่เหมาะเลยแต่ถ้าหากว่าเรา
ใช่ใช่
คือเหมือนกับว่าเรามีความรู้ดั้งเดิมเยอะเนี่ย
อือฮึ
บางทีอาจจะต่อต้านนะ
อือฮึ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เป็น ดินก็ดินเหมือนกันทำไมมันจะปลูกไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับครับ
ก็นี่ไงเกษตรกรส่วนใหญ่เขาไม่สนใจไม่สนใจเรื่องของการว่าความต้องการของพื้นที่แต่ละที่มันเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดนั้นไหมเนาะ
อืม
อย่างสมมุตินะครับว่า ผมจะปลูกมะเขือสักต้นหนึ่งเนี่ย
อืม
ปลูกตรงไหนก็ปลูกได้
อืมครับ
ถูกไหมครับ แต่ความเหมาะสมของมันมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
อืม
ถ้ามันเหมาะสมปั๊บ มะเขือต้นนั้นโรคก็ไม่กวน
อืม
แมลงก็ไม่มาเพราะมันเหมาะสมกับพืชตรงนั้นสมมุติว่า
อืม อืม
ค่า pH ของเราก่อนตรวจเนี่ย ปลูกมะเขือตรงนี้ก็คือค่า pH อยู่ 4.5 4.5 แต่มะเขือต้องการ
ครับ อืม
5.5 ค่า pH 5.5 ถามว่าปลูกมะเขือได้ไหมปลูกได้ แต่ความสมบูรณ์ของมันไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่
พอเราเอาดินไปวิเคราะห์เสร็จปั๊บเราก็ดูว่าทางพี่เลี้ยงเรามีอยู่แล้วนี่ หัวหน้าหน่วยสถานีเนี่ยเขาจะมีพี่เลี้ยงคอยมาเทรนเราตลอดเราก็เอาใบเนี่ยวิเคราะห์ดินไปคุยกับว่าเราจะปรับดินยังไง ปรับปรุงบำรุงดินให้มันเหมาะสมกับปลูกมะเขือนี่ทำไง เขาก็จะมาละ
อืม
พี่จำนองต้องใส่ตัวนี้นะตอนนี้ค่าวิเคราะห์ดินมันออกมา 4.5 เดี๋ยวผมมาสนับสนุนโดโลไมต์ให้ ใส่เท่านี้นะจำนวนเท่านี้ต่อไร่ ใส่เอาพร้อมวิธีใช้
ครับ
เสร็จปั๊บพี่จำนองใช้ตัวนี้ควบคู่ด้วยเรื่องของปุ๋ยพืชสด ให้ปอเทืองมาหว่านก่อน
อืม อืม
พี่จำนอง ทำน้ำหมักด้วย เดี๋ยวผมสอนให้ผมมาเจ้าหน้าที่มาสอนทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก
อืม อืม
ปีที่1ดินตรวจเสร็จปั๊บพอปรับปรุงดินปีที่2ตรวจใหม่
อืม
ค่า pH จาก 4.5 ขยับมา 5
คือดินมันมีการพัฒนาคุณภาพมันให้มันดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือ
แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมาถูกทางแล้ว
ใช่ใช่ก็คือพอเราปรับปรุงเสร็จปั๊บไม่ใช่ปรับปรุงทีเดียวแล้วจบ
ครับ
ปีที่1ตรวจ
อืม
พอรู้ข้อมูลดิบแล้ว
อ่า
พอปีที่ 2มาปั๊บรู้ข้อมูลแล้วว่า ข้อมูลดิบของเราออกมามัน 4.5 แล้ว ปีที่2ไปตรวจขึ้นมา5
โอ
เป็น5เป็น5เนาะพอ
้
ปีต่อไปตรวจอีก ตรวจ3ปีขึ้นมา
อืม
5.5 ความเหมาะสมของดินที่จะปลูกพืชทุกอย่างได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ 5.5 ถึง 6.5 ที่สมบูรณ์เราดูว่าพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่ของเราสมมติว่าพื้นที่ของเรา5ไร่5ไร่ถ้าเกิดว่าเก็บตามพัฒนาที่ดินเองเนี่ยมันจะเก็บประมาณอยู่สัก20จุด
อืม ครับ
เก็บให้ทั่วเลยให้ทั่วเขาจะมีเงื่อนไขในการเก็บตัวอย่างดินก็คือว่าห้ามเก็บตรงเอาขี้วัวไปกองนะเพราะว่าตรงนั้นก็คือเนาะขี้วัวไปกองมันก็มีพวกเชื้อราแล้วก็เป็นเฉพาะจุดตรงนั้น อย่าไปเก็บตรงที่เผาขยะนะ
อืม
อย่าไปเก็บตรงที่เผาไม้เผาอะไรต่างๆ
อืม
เก็บตรงที่คิดว่ามันมีปัญหาแล้วก็เก็บสลับกันไปสลับฟันปลาก็ได้เก็บให้ทั่วบริเวณ
อืม เหมือนสุ่มนะ
ใช่ใช่
เหมือนสุ่มตรวจให้ครบ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาดินทุกส่วนทุกตัวเนี่ยเอามารวมกันทุบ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 แล้วเคล้าเข้ากันหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็เอาตัวอย่างดินแค่ประมาณครึ่งกิโล
ครับ
ที่เราเก็บมานะอาจจะถังใหญ่ๆอะไรก็ช่าง
อืม อันนี้ก็กลายเป็นภาพรวมของดินพื้นที่นั้น
ใช่ นี่คือตัวอย่างหนึ่งตัว
อ๋อ
เพราะว่า ดินหนึ่งตัวที่เอาไปวิเคราะห์เนี่ย25 ไร่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างในพื้นที่เดียวกัน แต่พื้นที่ของเรามันจะกี่ไร่ก็ช่าง
ครับ
เราก็ตีว่าของเรา1แปลง
ครับ
1แปลง พอได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็ส่งตัวอย่างดินเนี่ยไปที่พัฒนาที่ดินที่สถานีเนี่ย
ของพะเยานะ
สถานี ครับสถานีก็จะส่งเข้าแลบที่น่านให้
แล้วแจ้งผลนานไหมครับพี่
ก็พอสมควรเหมือนกัน
กว่าจะแจ้งผล
เพราะว่า
อาจจะมีคิวเนาะ
เข ต7ของเราเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมด4จังหวัด
อืม
เชียงรายพะเยาแพร่น่าน
ตามคิว
ตอนนี้เราก็ต้องตามคิวก็ประมาณ3เดือน
อืม
เขาก็จะส่งตัวอย่างส่งใบวิเคราะห์ดินเนี่ยมาหาเราเลย
อืม
มาหาเราโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นก็คือพอใบมาปั๊บเราไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เราจะต้องเอาใบเนี่ย
ไปให้
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีนึงไปคุยใช่เจ้าเหรอ
อธิบายให้เราฟัง คำแนะนำคือเวลาเราได้ผลมาแล้วเราก็นำผลเนี่ยไปสอบถามไปปรึกษากับทาง
ใช่ใช่ ใช่
สถานีพัฒนาที่ดินพะเยาต่อไปเนาะ
แนะนำ อ่าฮะอ่าฮะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชาญดูคำนะครับ เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงานนะครับ สถานีพัฒนาที่ดินพะเยากรมพัฒนาที่ดินนะ ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับ ก็ได้รับนโยบายจากกรมพัฒนาที่ดิน เรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ การทำการเกษตรในพื้นที่ของเกษตรกรที่ ปราศจาก สารเคมีนะครับ แล้วก็ส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเครือข่ายนะครับ ในพื้นที่ให้เล็งเห็น อันตรายของสารเคมีในการใช้ในแปลงของการเกษตร ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อตัวเกษตรกรนะฮะ ซึ่งในส่วนของพัฒนาที่ดินพะเยาเนี่ยเราก็ได้มีเครือข่ายนะครับ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณ 5 กลุ่ม ทั้งเขตอำเภอแม่ใจ เขตอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งเขตอำเภอแม่ใจเนี่ยก็จะมีอยู่ ตอนนี้ที่ดำเนินงานอยู่ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มนะฮะและของอำเภอเมืองก็จะมีอยู่ 3 กลุ่ม ซึ่งภายใต้ของกลุ่มพวกนี้ก็จะมี ศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับของแต่ละตำบลเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่ และก็จะมีศูนย์เรียนรู้เกษตร PGS นะฮะของหมอดินจำนงนาคประดับ ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย จะเป็น เหมือนศูนย์เรียนรู้ใหญ่ของจังหวัดพะเยาของเราเลย ซึ่งจะมีเกษตรกรที่ให้ความสนใจแล้วก็ อยากจะเข้ามาเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ว่าผลดีแล้วก็ผลเสีย ของการใช้สารเคมี แล้วก็ผลดีของการใช้อินทรีย์เนี่ยเป็นอย่างไร และกระบวนการวิธีการที่เราจะดำเนินการในแปลงอินทรีย์เนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ในแปลงของ หมอดินจำนงของเราได้นะครับ
เราใช้ระบบของโซลาร์เซลล์เป็นหลัก โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาไม่พึ่งพาไฟฟ้าเลย มี 3 ระบบด้วยกัน ระบบที่ 1 ก็คือใช้ระบบแบบ mini gun mini gun ตรงนี้ของเราพื้นที่ตรงนี้ก็คือว่าความกว้างของเราเนี่ยอยู่ประมาณสักประมาณ40 เมตร 40 เมตร เราใช้ระบบที่ 1 ก็คือใช้ในเรื่องของ mini gun Minigun ตอนนี้ใช้ minigun หัวพลาสติกเนาะพลาสติกยิงอยู่ประมาณ 15 เมตร 15 เมตร 1 ตัว แล้วก็ตัว 7 เมตร 1 ตัว 7 เมตรก็คือหมายถึงมันสามารถครอบคลุมได้อยู่ 1 งานก็คือ 100 ตารางวานะครับโซนนี้ที่เราใช้เนี่ยโซนของไม้ผลตรงเนี้ยเราใช้ minigun ตัวยิง โซนที่ 2 ก็คือว่าเรามีพืชคลุมดินด้วย เราใช้ในตัวในเรื่องของเขาเรียกว่าสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ตอนนี้ผมเลือกใช้สปริงเกอร์รัศมีอยู่ 6 เมตร 6 เมตรก็คือรัศมีเท่าเดียวกัน ยาวอยู่ 40 เมตรเท่ากัน 40 เมตร ใช้สปริงเกอร์ทั้งหมด 5 หัว สปริงเกอร์รัศมีอยู่ที่ 6 เมตร 6 เมตรที่ครอบคลุมในเรื่องของสปริงเกอร์แต่ละตัวนะครับ คือส่วนของไม้ผล ส่วนในเรื่องของไม้ที่ไม้เป็นไม้ล้มลุกเนี่ย เราจะใช้ในเรื่องของเขาเรียกว่า เทปน้ำพุ่ง สปริง เทปที่เราใช้ก็คือว่าตอนนี้ผมใช้เทป 5 รู เทป 5 รู ยาวเท่าเดียวกัน 40 เมตร เท่าเดียวกัน รัศมีออกมาก็คือ 22 22 ออกมาก็คือว่าตอนนี้ 5 รูออกมาก็คือ รัศมีอยู่ 4 เมตร ครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนาะเลือกใช้ว่า ระบบน้ำเนี่ยระบบน้ำที่เราจะใช้ เราต้องคำนวณน้ำที่เรามีอยู่ กับจำนวนไม้ที่เราปลูก เหมาะสมที่จะปลูกอะไร เพราะฉะนั้นสวนจกปเองก็คือพร้อมที่จะให้คำแนะนำเนาะคำแนะนำได้ว่า เราปลูกไม้ล้มลุก ปลูกไม้ผล ปลูกไม้ที่มันมีไม้ผลข้างล่าง เราต้องเลือกใช้ระบบน้ำแบบไหน
ในด้านการตลาดนะฮะแล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคนะฮะ ตอนนี้ในจังหวัดพะเยาเนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้บริโภคที่หันมาสนใจการบริโภคเรื่องผัก ที่ปลอดสารพิษนะฮะแล้วก็สินค้าเกษตรที่อยู่ในกลุ่มของ การรับรองการมีส่วนร่วม PGS นะฮะก็ค่อนข้างจะหลากหลาย ซึ่งตอนนี้สินค้า ของในกลุ่มเกษตรกร PGS ของเราเนี่ยไม่พอจำหน่ายด้วยเหตุที่ว่าการบริโภคไปแล้วป๊บเนี่ยเกษตรกรเล็งเห็นนะ ความปลอดภัยแล้วก็รู้สึก บริโภคไปแล้วปุ๊บ สุขภาพของตัวเองรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ทำให้สินค้าของเราตอนนี้อย่างกลุ่ม PGS ของอำเภอเมืองเนี่ยเราจำหน่ายกันที่ สินค้าเกษตรธกสนะครับตลาดสีเขียว แล้วก็จะมีโรงพยาบาลนะฮะที่ ไปวางจำหน่ายอยู่แล้วก็ของกลุ่มแม่ใจของเราเนี่ยก็จะวางอยู่ที่ โรงพยาบาลแม่ใจเป็นหลักนะครับซึ่งตอนนี้หัวหน้ากลุ่มนะครับหรือประธานกลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ส่งข่าวมา ว่าสินค้าของเราเนี่ยตอนนี้ ยังอยากจะได้เครือข่ายกลุ่มผู้ผลิตขึ้นมาอีกโดยเข้าร่วม กลุ่มที่ว่าปลอดสารพิษนะครับของทางพัฒนาที่ดินของเราซึ่งเราก็ได้สนับสนุนและส่งเสริมเกี่ยวกับสารเร่งนะฮะแล้วก็ ปัจจัยการผลิตบางส่วนนะฮะในปีแรกที่เราส่งเสริมไปในส่วนปีการต่อยอดของไปเนี่ยกลุ่มสามารถอยู่ได้กลุ่มเข้มแข็งปั๊บเนี่ยก็จะสามารถบริหารจัดการในส่วนของกลุ่มได้เลยนะครับ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับว่า เริ่มต้นการทำอินทรีย์เนี่ยนะครับมันจะยากแค่เบื้องต้นนั้นเนี่ย แค่นั้นเพราะว่าพอทำเสร็จปั๊บสิ่งที่เราได้เนี่ยมันคุ้มค่ากับชีวิตเราเลยละ
อืม อืม
หนึ่งละเราจะได้เรื่องของสุขภาพ
ครับ
เราจะได้สุขภาพที่เราห่างไกลเรื่องเคมีทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเราเลิกใช้ทั้งปุ๋ยทั้งยาทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ <coughs> เราก็จะได้เรื่องของมูลค่าเพิ่มในเรื่องของผลผลิตของเรา
ครับ
เราสามารถทำผลผลิตของเราให้มัน มีราคาสูงขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าผักแต่ละชนิดพืชแต่ละชนิดเนี่ยเมื่อมันมีใบรับรองปั๊บเนี่ยมีแต่คนเนาะตอนนี้ผู้บริโภคเองเนี่ยมีความต้องการอยากได้ ผักที่มันอินทรีย์จริงๆปลอดสารจริงๆปลอดสารจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดไป
ปลอดสารพิษ อืม
ลอยๆว่าเราเนี่ยไม่เคยใช้ ปุ๋ยไม่เคยใช้มาหลายปีแล้วแต่มันไม่มีหลักค้ำประกันในเรื่องของใบรับรองถูกไหมครับถ้ามีใบรับรองยืนยันปั๊บนี่คือเกษตรอินทรีย์
อืม
100% ปั๊บเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องไปนั่งตลาดขายเลย
อืม
ลูกค้าโทรสั่งหาเราเอง แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของราคา
อืม
เราเองกำหนดเองได้หมดอย่างสตรอเบอรี่ผมที่ทำเนี่ยนะสตรอเบอรี่ที่ผมปลูกเนี่ย
ครับ
ผมขายโล500นะคุณต้อม
อืม
เกรด A ขายโล500เกรดทั่วไปก็ขาย350 เพราะของเราเนี่ย
อืม
ปลอดสาร 100%
อืม
เพราะว่ารสชาติเอ่ยในเรื่องของ <coughs> อายุการที่เขาจะอยู่เนี่ยเขาอยู่ได้นานกว่า
ครับ
ผักที่เป็นอินทรีย์จริงๆเปรียบเทียบกับผักตลาดเนี่ย มันจะต่างกันเลย
อืม
ผักตลาดเนี่ยเอาวางไว้แค่2ชั่วโมงเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ของเราอยู่ได้ถึง3วัน3วัน5วันของเรายังอยู่ได้เลยนะครับ
อืม
สุขภาพเราก็ได้ คนที่เรารัก ก็ได้
อืม
เพราะว่าเราจะส่งเอาผลผลิตของเราเนี่ยให้กับคนที่เรารักที่สุดเนาะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลนถูกไหมครับ ทำยากไหม ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าเราแค่อดทน เข้าใจกระบวนการมันแค่นั้นแหละเข้าใจกระบวนการมันว่าทำอินทรีย์เนี่ย มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
อืม
แล้วก็ อย่างที่บอกกันละ <coughs> ว่าเราจะเก็บเงินเก็บทองมาเยอะแยะเพื่อที่ <laughs> จะไปเข้า รักษาตัวช่วงบั้นปลายชีวิตทำไมเราสามารถ ทำเองได้
อืม
สามารถเลือกได้ก็เลยฝากว่า นี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า หันมาปลูก ผักอินทรีย์กันนะครับ พืชผักอินทรีย์เนี่ยว่าเราเองจะได้มีสุขภาพที่ดี